วันนี้เราก็จะมาสอนโหลดเกม เอ อาร์ บี เอส จีน พร้อมกับเออปรับเลือดปรับ damage ได้นั่นเอง ซึ่ง ทุกคนก็เออ ก็น่าจะแบบอยากปรับกันใช่ไหมล่ะ วันนี้สเต็ปครับกูมาสอนเร็ว ซึ่งเออไอ แอปที่ผมจะเข้าไปเรียนก็คือ YouTube ซึ่งก็มีอยู่ช่องหนึ่งนั่นเองนะที่เขาเออแจก เอ อาร์ บี เอส จีน ซึ่งบางคนก็อาจจะเคยเข้าไปแล้ว อย่างคุณวรพล แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมหาคุณเขาก่อน ผมพิมพ์ไปว่าขอบคุณครับ เพราะว่าผมเล่นได้ คือผมใช้อีกเครื่องหนึ่งนั่นแหละ นี่ไง นี่ คุณ อาร์ บี เอส Thailand ก็เคยเข้ามาแล้ว แล้วก็มีนี่ นี่ไง คุณวรพล แล้วก็มีใครอีกไม่รู้เหมือนกัน ให้คุณกดเข้ามา ซึ่ง ทุกเวอร์ชั่นมันไม่ได้เข้าได้นะ ของผมที่เข้าได้เพราะว่ามันเป็นอ Oppo รุ่นเก่าผมไม่รู้ว่ามันเกี่ยวหรือเปล่านะ เออคือเนี่ยผมพอผมเข้ามาแล้วใช่ไหม ทุกคนก็แบบกดเข้าไปในนั้นเลย กดเข้าไปในช่องนั้นอ่ะเออ แล้วกดเข้ามาในคลิปเนี่ย เออ แล้วก็กดเข้ามาในลิงก์ แล้วก็กดดาวน์โหลดแม่งภาษาบ้าบออะไรให้อ่ะ เออ ผมให้ดาวยังไงวะ ให้ดาว คืออันเนี้ยทุกคนอาจจะไม่รู้นะ มันเป็น เอ อาร์ บี เอส จีนที่มันอยู่ใน Play Store เออ เดี๋ยวตอนท้ายคลิปเดี๋ยวผมมาเฉลย กดดาวน์โหลดไป รอสักพักอะ สักพักใหญ่ๆเลย กดลบไปก่อน รอนี่ดาวน์โหลดเสร็จ นี่ไง ของผมดาวน์โหลดไปแล้วนั่นเองนะ แต่ผมกดดาวน์โหลดอีกครั้งเพื่อเข้ามาในนี้ก่อน อ่ะ นี่ มันก็จะเป็นไฟล์แบบนี้เลยนั่นเองนะ ไฟล์เอ่ออะไร ดอท คอม เนี่ยแหละ เออ คลิกเข้าไปเลย และคุณก็กดติดตั้งไปนะ เมื่อคุณกดติดตั้งเสร็จใช่ไหม มา ไม่หน้าเกม นี่นะ อันนี้ผมใช้เครื่องเก่าอัดนั่นเองนะ มันก็เลยเป็นแบบนี้ ผมใช้เครื่องเก่าอัด นี่นะ มันตัวเกมมันจะเป็นแบบนี้ กดเข้าไปเลย ชื่นชมสูงส่ง นี่มันก็จะขึ้นแบบนี้ แล้วก็รอ รอ รอไป รอทุกวี่ทุกวัน คืออันเนี้ยมันจะล่อให้โทรศัพท์ผมดับให้ได้เลย มันถึงจะเข้าได้ นี่ไงมาแล้วทุกคน มันก็จะขึ้นหน้านี้นั่นเอง ซึ่งที่ผมเข้าช้าเนี่ยว่าพอโทรศัพท์ผมรุ่นก่อน มันอาจจะแบบมีความแหลก แต่มันก็ไม่ได้แพงด้วย มันก็เลยมีความแหลกและมีความกระตุกแล้วก็มีความช้าแล้วก็มีความภาพไม่สวย อันนี้ก็จะเป็นโหมดแบบเออเล่น Survival นั่นเองนะ อันนี้ก็จะเป็น Sandbox คือเรามีเงินแบบ Infinite อย่าหล่นเสกเจ็บนะ ฮะ นี่นะเมื่อคุณมาถึงหน้านี้ เหมือนแบบสมัยก่อนเลยเว้ย คือผมจะหยิบไอ้ลูกบอลกลมๆเนี่ยมาเว้ย แต่มันแม่งหยิบยากใครเคยดูคลิปนั้นของผม คุณจะรู้ ว่ามันคือไฮยานะเลย นี่เอามาอยู่ตรงนี้ นี่นะ ให้คุณกดตรงนี้ เนี่ย กดไปอันหนึ่ง ผมแนะนำนะ แนะนำอย่ากดสองอันนี้ ถ้าคุณจะวางตัวละครนะเออ แนะนำอย่ากดสองอันนี้ คืออันที่สองอ่ะ มันจะไม่ให้เราวางตัวละครเว้ย ถ้าเรากดอันที่สองไปนะ เราจะวางตัวละครไม่ได้ ต้องเอาอันอันที่สองออกดิ เอาแป๊บนึงขอหันหัว มันจะเอาไว้แบบหันหัวเนี่ยนะ พอเอาออกปุ๊บ เราก็จะวางตัวละครได้ แล้วคุณงงใช่ไหมว่าตรงเนี้ยคืออะไร เนี่ย เออ ตรงเนี้ย เออ มันคือจุด save ตัวละคร เนี่ย สามารถ save ได้ ซึ่งเดี๋ยวผมจะลองปรับเลือดดูนะ มันจะมีใครดูมายันนี่ปะวะ ปกติแม่งคนธรรมดาแม่งเขาดูแค่ตอนเริ่มเริ่มปะ เออ น่าจะใช่วะ นี่นะ ถ้าคุณเอาเป็นตัวแบบไหนวะ เอาเป็นโครงกระดูกที่ไม่น่าชนะได้ก็ได้ มันจะชนะได้เพราะว่าผมปรับเลือดปรับ damage ไปเรียบร้อยแล้ว โดฉับเดียวตายแน่นอน มันเพิ่มเลือดปะเนี่ย โอ้เห็นไหมฉับเดียวตาย อ่ะ อันนี้ก็น่าจะงงนะว่าหนึ่งร้อยทุกคนเห็นหนึ่งร้อยตรงนี้ใช่ไหม เนี่ย เนี่ย เออ มันคือระยะการมองเห็นเว้ย ซึ่งไอตรง เอ ไอ เนี่ยที่มันเป็นดีเนี่ย เออ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันคืออะไรอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบกันไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย